สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกและก็ตามแต่นะครับ พบกับผม SLEEPNORTH Channel ในวงการภาพยนตร์นะครับ มีหลายเรื่องหลายราวที่นักแสดงนำเองเนี่ย ไม่ยอมใช้สตันท์ยอมที่จะเล่นเอง เจ็บเอง เลือดออกเองทรมานเอง เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากได้ผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยก็อาจจะมีแบบพวกพี่จาพนมอะไรเงี้ยอย่างองค์บากต้มยำกุ้งนะครับ หรือช็อกโกแลตถึงแฟชั่นจะทานต่อถุยนั่นมันเพลงหนังช็อกโกแลตนะครับ ที่มีพี่จีจ้ายานีเนี่ยเป็นนักแสดงนำนั่นเอง นะครับผมดูหนังพวกเฮี้ยนี่นะ เหมือนกับเชียร์มวยอะแทงเข่าจระเข้ฟาดหาง แทงเข่าแทง สับศอกให้ชอกช้ำตีลังกาสามสิบแปดตลบเตะไม่ดูหน้าพ่อหน้าแม่กูเลย
โอ้โห มึงตบกูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
หนึ่งในสิ่งที่แฟนๆหนังเนี่ยสนุกในการดูหนังชุด Mission Impossible นะครับ นั่นก็คือการรอดูว่าทอม ครูซนั้นจะพาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายแบบไหนนะครับ สิ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกาะเครื่องบินโดดข้ามตึกวิ่งหนีระเบิดปีนตึกสูงนะครับเหลืออย่างเดียวไปถ่ายบนดาวอังคาร กูคงได้ดูตอนที่กูตายไปแล้วสามรอบกว่าๆแล้วมั้ง ล่าสุดนะครับ ระหว่างงาน CinemaCon เนี่ย ทอม ครูซก็ได้เปิดเผยว่าเขานั้นได้เข้าคอร์สการฝึกดำน้ำเนี่ยห้าร้อยครั้งนะครับ ไม่ผิดครับ ห้าร้อยครั้ง ดำโพดกระโชดเหมือนซ้อมตายพลาดนิดเดียวนี่คือเดียวดายที่ปรโลกแน่นอน คือถ้าไปแล้วนะก็คืออย่าลืมเช็คอินแล้วก็เขียนแคปชั่นว่ามากับกูหรือเปล่า และไม่หนำซ้ำนะครับเขายังซ้อมขับมอเตอร์ไซค์อีก หนึ่งหมื่นสามพัน ครั้ง เจ็ดแม่กูบอกเลยอีกนิดเดียวแม่งขี่ดาวหางพุ่งสู่ทะยานความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นคือถ้าให้ดีนะก็คือเอาพวกไอ้รัฐบาลพวกเหี้ยๆเนี่ยออกไปด้วยไปแล้วไปรับไม่ต้องกลับมาเลย
โอเคนะจ๊ะ อะไร ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันก็คือโรคหวัดโรคหนึ่ง
มึงจะหนีไหม ผมรักนอยครับ กูถามว่ามึงจะหนีไหม ผมรักนอย
ทำไมเขาถึงซ้อมขับมอเตอร์ไซค์ หนึ่งหมื่นสามพัน ครั้งนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะได้ขับมอเตอร์ไซค์ลงหน้าผาในประเทศนอร์เวย์ด้วยตัวเองไม่ใช้สตันท์หาเหี่ยวอะไรเลย ซึ่งเขานั้นจะต้องขับมอเตอร์ไซค์ลงหน้าผาในวันแรกของการถ่ายทำของ เอ็ม ไอ เจ็ด อีกด้วยนะครับ สับเกียร์ห้ายกล้อหน้าพาพื้นบินไม่คิดไม่ถามกูสักครั้ง ซึ่งทอม ครูซนั้นก็ได้เผยความรู้สึกออกมาว่านี่เป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดที่ผมเนี่ยเคยทำมานะครับ ถ้ารวมทั้งวงการฮอลลีวูดเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เราเนี่ยลงทุนลงแรงกับสิ่งนี้มานานมาก ตั้งแต่ผมเนี่ยยังสมัยอ้อๆเลยก็ว่าได้ จีบสาวนี่ก็คือติดทุกคน และที่สำคัญผมเนี่ยอยากทำมันตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ดูเหมือนว่าไอฉากเสี่ยงตายของ เอ็ม ไอ เจ็ด นั้นคงอาจจะครองตำแหน่งได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าผู้กำกับอย่างคริสโตเฟอร์แมคคอรีนะครับก็ได้มาพูดสั้นๆได้ใจความจบแบบรวดเดียวเลยนะครับว่า สิ่งเดียวที่ผมกลัวนั่นก็คือเรากำลังวางแผนทำ เอ็ม ไอ แปด อยู่ซึ่งบอกได้คำเดียวชิปหายเวรตะไลแล้วมึงนรกชั้นร้อยแปดก็เอาไม่อยู่แล้วครับสำหรับคนคนนี้ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมได้รู้เลยนะครับว่าความอันตรายในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ในท้องถนนซึ่งบ้านเราเนี่ยมันยังมีไอ้พวกเด็กเฮอร์มอยส์ไม่รู้ตะสีตะสายกล้อหน้าบิดเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่ามันเท่เหรอไม่ไม่เท่เลยมึงเคยเห็นสาวอ่ะเฮ้ยพี่เขายกล้อโล่เลยฉันอยากเป็นแฟนเขามีเหรอไม่มีมีหนำซ้ำนะเขายังแช่งมึงอะโค้งหน้ามึงตายแน่นอนก็ขี่ธรรมดาทั่วไปเหมือนกับคนอื่นเขาเพราะว่าถนนเนี่ยมันไม่ใช่ถนนมึงคนเดียวเออถ้ามึงอยู่ในสนามซ้อมเนี่ยเออก็ว่าไปอย่างนะครับมึงอย่ายกล้อหน้าเลยให้มึงยกล้อหลังขี่วนไปวนมาสักล้านรอบก็ไม่มีใครว่ามึงถ้ามึงเป็นอะไรคนเดียวเนี่ยไม่มีใครว่าหรอกมึงตายก็ตายเรื่องของมึงไม่เกี่ยวอะไรกับกูแต่ถ้ามึงทำให้คนอื่นเดือดร้อนมึงคือขยะสังคมดีๆนี่เองนะครับจะเป็นอะไรก็ได้นะครับในโลกใบนี้แต่อย่าเป็นเหมือนไอ้เหี้ยนี่ถ้ามึงเป็นเหมือนไอ้คนละยำตับเป็ดไอ้เห็ดต้มยำไอ้เหี้ยนี่แล้วก็มึงอาจจะได้กินส้นตีนแทนข้าวก็ได้นะครับโปรดระวังอาจมีเลเซอร์บนหัวมึง <laughs> ถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการนำคงทำคลิปต่อไปถ้าคุณนั้นอยากให้ผมทำเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอย่ากลัวที่จะพูดคำว่าขอโทษถ้ามึงจะพูดคำว่าขอโทษแล้วล่ะก็ซัดหน้าแม่งให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
กนก กับชื่นว่ะ
กูเอาตอนนี้ยังได้เลยเดี๋ยวกูเล่นแม่งเองเลย